สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบ ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สองถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้แนวคิด วิจัยเพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งงานวิจัยไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่องานวิจัยไทย เพื่อเป็นเวทีระดับชาติในการนำเสนอผลงานวิจัย และนวัตกรรมที่มีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการองค์ความรู้ไปสู่การใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ งานครั้งนี้จัดขึ้นในรูปแบบ New Normal เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข โดยผู้เข้าร่วมงานสามารถลงทะเบียนได้ในรูปแบบออนไลน์ การเข้าร่วมประชุมสัมมนาและชมนิทรรศการ ภายในมีการจัดภายในงานมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการผลงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยงาน อาทิ กรมวิทยาศาสตร์บริการ นำเสนอผลงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์ป้องกันการติดเชื้อสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และประชาชน โดยผลิตชุด พี พี อี แบบ Isolation Gown ที่สามารถนำมาใช้โดยซักได้ถึง ยี่สิบ ครั้ง ได้ผลิตไปแล้ว สี่หมื่นสี่พัน ชุด สามารถทดแทนชุดแบบใช้ครั้งเดียวได้กว่า แปดแสน ชุด ศูนย์วิจัยชุมชนโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมกับเครือข่ายวิจัยภูมิภาคนำเสนอผลงานวิจัยเพื่อช่วยแก้ปัญหาและส่งเสริมอาชีพในชุมชนให้ยั่งยืนในสี่ภาค เช่นภาคกลาง ศูนย์วิจัยปลาสลิด ชุมชนตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ตั้งขึ้นเพื่อเป็นที่รวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับปลาสลิด เป็นแหล่งดูงานฝึกปฏิบัติและแก้ปัญหาการเลี้ยงปลาสลิดสำหรับเกษตรกรผู้สนใจ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.นำเสนอผลงานจากศูนย์การศึกษาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หกศูนย์ เช่นศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส โครงการแกล้งดิน เป็นการพัฒนาพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดให้สามารถทำการเกษตรได้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมประกวดผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการประชุมให้ความรู้ถ่ายทอดเทคนิคกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย
นำไปติดตั้งได้
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีกับทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดจันทบุรี วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของวิทยาลัยซึ่งน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับนักเรียนนักศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและปริญญาตรีเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นการพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกตามคำขวัญโครงการที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด กิจกรรมภายในศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เปิดให้บริการภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว มีผู้จัดการและอาสาสมัครประจำศูนย์จำนวน สิบห้า คน มีสมาชิกมาใช้บริการระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาประมาณวันละ สามสิบ คน โดยให้คำปรึกษาเรื่องการเรียน ความรัก และยาเสพติด มีกิจกรรมพัฒนา อี คิว กิจกรรมสร้างสุข เช่น cover dance ร้องเพลงและและเล่นดนตรี กิจกรรมฝึกอาชีพ กิจกรรมสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์พี่สอนน้อง จากแกนนำแต่ละสาขาวิชา ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมุ่งพัฒนาโครงการ To be Number One อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา สิบเจ็ด ปี ส่งผลให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่เกิดค่านิยมที่ถูกต้อง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง รวมทั้งสร้างพัฒนาเครือข่ายชมรมอย่างต่อเนื่อง เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน ที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานดีเด่น อาทิ จังหวัดจันทบุรี เป็นจังหวัดจันทเป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่หนึ่ง โอกาสนี้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเคยติดยาเสพติด และปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพ พร้อมกับพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัดจันทบุรีที่ไปเฝ้า เพื่อให้มีแนวทางการจัดการปัญหาอย่างเหมาะสม ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีมีสมาชิก To be Number One อายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสองเก้า มีชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ เรือนจำ ทัณฑสถาน สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และสำนักคุมประพฤติ รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ็ด ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แห่ง จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ร่วมกับ To be Number One Idol จังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีสนับสนุนการพัฒนาสมาชิกสู่การเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ในทุกๆปีได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการประกวด ระดับภาคจำนวน เก้า รุ่น สิบสี่ คน ระดับประเทศจำนวน ห้า รุ่น ห้า คน สำหรับการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายณพร กฎชมน สอนพาเมือง จากวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี เป็นตัวแทนจังหวัดจันทบุรีเข้าประกวด และได้รับรางวัลชนะเลิศฝ่ายชายอันดับหนึ่งระดับประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่จังหวัดเลยเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากพายุโซนร้อนซินลากู วันนี้ที่วัดศรีสว่างวารีตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนจากอิทธิพลพายุโซนร้อนซินลากูเมื่อวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามปัจจุบันสถานการณ์น้ำลดลงแล้วซึ่งหน่วยงานต่างๆและกำลังพลจิตอาสาพระราชทานประเภทจิตอาสาภัยพิบัติได้ให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวแล้วโดยร่วมกันขนย้ายสิ่งของและช่วยกันฟื้นฟูพื้นที่เช่นทำความสะอาดทางสัญจร จิตอาสาพระราชทานร่วมโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จังหวัดตราด วันนี้ณเทศบาลตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดว่าที่ร้อยตรีพิเชียนลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดร่วมกับคณะวิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และเทศบาลตำบลหนองเสม็ดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจิตอาสาพระราชทานในตำบลหนองเสม็ดจำนวน ห้าสิบ คนเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้เพื่อให้ชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำเทศบาลตำบลหนองเสม็ดมีความรู้ความเข้าใจในการจัดการสาธารณภัยระบบบัญชาการเหตุการณ์การควบคุมสั่งการการบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่เกิดเหตุที่เป็นรูปธรรมและมีมาตรฐานเดียวกันสามารถปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังเป็นการสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานในระดับพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อส่วนรวม จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ร่วมกิจกรรมในโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดราชบุรี วันนี้ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบ้านบ่อหวีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีพันเอกมนิตสิริรัตนากูลรองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งตรวจเยี่ยมโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการจ้างงานให้มีอาชีพมีงานทำและมีรายได้สามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวต่อไป โดยมีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ร่วมกับผู้ถูกจ้างงานดำเนินกิจกรรมต่างๆในโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า อาทิกำจัดวัชพืชบริเวณแปลงกระเจี๊ยบและมะกรูดซึ่งผู้ถูกจ้างงานต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น คณะทำงานในโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์จัดกิจกรรมการเอ็กซเรย์ทรวงอกคัดกรองวัณโรคสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามโดยรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่พระราชทาน วันนี้ที่เรือนจำจังหวัดมหาสารคามคณะทำงานในโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์จัดกิจกรรมการเอ็กซเรย์ทรวงอกคัดกรองวัณโรคสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำด้วยรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่พระราชทานมีนายธรรมนูญแก้วคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดกิจกรรมซึ่งมีกำหนดดำเนินการระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครอบคลุมผู้ต้องขังกลุ่มเป้าหมายจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายโดยได้รับการสนับสนุนบุคลากรทางรังสีวินิจฉัยในการตรวจและวินิจฉัยจากโรงพยาบาลมหาสารคามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแก่ผู้ต้องขังตามหลักมนุษยธรรมเพื่อให้ความรู้ด้านสุขภาพอนามัยที่จำเป็นแก่ผู้ต้องขังและอาสาสมัครด้านสุขภาพในเรือนจำเพื่อป้องกันควบคุมกำจัดโรคและการรักษาพยาบาลนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ สภากาชาดไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยขึ้นณบริเวณศาลากลางจังหวัดนราธิวาสระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในวันนี้นายกฤษดาบุญราชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดเป็นประธานในพิธีเปิดครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยโดยมีนายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสผู้แทนสภากาชาดไทยและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีและร่วมแจกจ่ายอาหารพระราชทานให้แก่ประชาชน จากนั้นลงพื้นที่ไปมอบอาหารพระราชทานและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้กับคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาสและอำเภอรือเสาะจำนวนสิบคนยังความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับวันนี้มีการจัดทำอาหารพระราชทานจำนวน สามพัน กล่องแจกจ่ายให้แก่ประชาชนณศาลากลางจังหวัดนราธิวาส หนึ่งร้อย กล่องในพื้นที่เทศบาลเมืองนราธิวาส สองร้อย กล่องอำเภอตากใบ หนึ่งพัน กล่องอำเภอรือเสาะ เก้าร้อย กล่องและอำเภอสุไหงโกลก แปดร้อย กล่อง จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสฤษดิ์ สวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ